วันนี้ผมมีหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆและน่ากลัวมากๆเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวต่างชาติ ซึ่งมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเจอประสบการณ์ที่น่ากลัวสยองขวัญ แต่เรื่องนี้มันน่าแปลกไปสักนิดนึงครับ เพื่อนๆลองฟังกันดูนะครับ ผมรับรองว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเนตรนะครับ คุณเนตรได้นำเรื่องนี้ไปถ่ายทอดไว้ในรายการรายการหนึ่ง ซึ่งก็คือ The Shock หลังจากผมฟังเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้สนุกมากๆเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของคุณเนตร คุณเนตรเป็นผู้ถ่ายทอดไว้ ด้วยตัวคุณเนตรเองเนี่ยเป็นคนจัดรายการเกี่ยวกับผีและเรื่องลี้ลับอยู่แล้วครับ ทำให้มีผู้ฟังเนี่ยส่งเรื่องมาให้เป็นจำนวนมาก โดยเรื่องนี้นะครับเตะตาคุณเนตรมากๆ เพราะว่าคนที่ส่งเรื่องมาเป็นชาวต่างชาตินั่นเอง เป็นฝรั่งคนหนึ่งครับ ฝรั่งคนนี้ชื่อจอห์น ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน ตัวจอห์นเองเป็นชาวยุโรปครับ มีความใฝ่ฝันที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยสักครั้งหนึ่ง ตอนนั้นด้วยความตั้งใจนะครับ ก็เลยไปลงเรียนคอร์สภาษาไทย พอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งคิดว่าตัวเองพร้อมแล้ว ก็เลยเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยครับ ด้วยความที่พอพูดไทยรู้เรื่องนิดหน่อยนะครับ ตอนนั้นก็เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปเลยครับ จอห์นเนี่ยตระเวนเที่ยวไปตามสถานที่เที่ยวชื่อดังในเมืองไทย ทุกที่เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ภูเก็ต พัทยา หรือว่าตามหัวเมืองหลักๆ จอห์นก็ไปมาหมดแล้วครับ จนมาถึงเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ครับ คือเรื่องนี้เป็นสถานที่เที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม ในตอนนั้นเองสถานที่เที่ยวแห่งนี้ยังไม่เป็นสถานที่เที่ยวชื่อดังสำหรับชาวต่างชาติมากสักเท่าไหร่ ตอนนั้นตอนที่จอห์นเดินทางมาถึงก็ไม่รู้นะครับว่าที่เมืองไทยมีสถานที่แบบนี้ด้วย แต่ได้ยินคนไทยถามแต่พูดถึงว่าจอห์นเนี่ยเคยไปเที่ยวที่นี่หรือยัง ตอนนั้นพอได้ยินเรื่องราวจากคนท้องถิ่นก็ทำให้จอห์นสนใจมากครับ จอห์นก็เลยตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่แห่งนี้ พอเดินทางมาถึงจอห์นก็ได้สำรวจตลาดสำรวจสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ใช้เวลาทั้งวันกับสถานที่เที่ยวแห่งนี้จนมาถึงช่วงเย็น ตอนนั้นจอห์นเพิ่งรู้ตัวครับว่าตัวเองยังไม่ได้หาที่พักในคืนนี้ ในยุคนั้นจอห์นบอกว่ายังไม่มีที่พักมากมายเหมือนทุกวันนี้นะครับ แต่ก็ยังพอมีที่พักแนวโฮมสเตย์ให้พอพักได้อยู่บ้าง หลังจากที่จอห์นเดินหาอยู่นานครับก็ได้เข้าพักที่แห่งหนึ่ง ซึ่งชั้นล่างเปิดเป็นร้านกาแฟและชั้นบนก็จัดให้เป็นห้องพัก โดยลักษณะบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ครับบ้านไม้ยกสูงแบบเก่าแบบในสมัยก่อนเลย ชั้นบนจะไม่ได้ถูกกั้นห้องเป็นพื้นที่โล่งๆเอาไว้กางมุ้งนอนได้ โดยตอนนั้นเองจอห์นเป็นนักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็คครับเลยไม่ได้มีปัญหากับการนอนในที่แบบนี้ และบวกกับส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวผีด้วย เลยทำให้การนอนเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับจอห์น เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆร้านกาแฟที่ชั้นล่างก็ได้ปิดลง ส่วนตัวเจ้าของบ้านเองก็ได้พักอาศัยอยู่ที่อื่น เพราะว่าตัวเจ้าของเองตั้งใจจะให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว พอใกล้ถึงเวลาเข้านอนจอห์นก็ได้ขึ้นไปที่ชั้นบน พบว่าที่หลับที่นอนในคืนนี้เป็นแบบง่ายๆ คือมีฟูกปูไว้สำหรับนอนและก็ได้กางมุ้งไว้ให้ โดยบริเวณหัวนอนจอห์นพบว่ามีเสาอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็มีผ้าอะไรสักอย่างหลายๆสีผูกไว้ที่เสาต้นนั้น มีข้าวมีกับข้าวมีน้ำใส่ถ้วยเล็กๆวางไว้ตรงข้างๆเสา ตอนนั้นด้วยความที่ไม่เข้าใจนะครับจอห์นคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะจัดเตรียมไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงของตัวเองเช่นพวกแมวอาจจะเอาไว้กินก็ได้ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วก็เข้านอนตามปกติ ระหว่างนั้นจอห์นก็นอนไปเรื่อยๆ ในช่วงที่ระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น จอห์นมีความรู้สึกและได้ยินเหมือนมีบางอย่างมายืนอยู่ตรงบริเวณเหนือหัวนอน ตอนนั้นเลยตัดสินใจเหลือบขึ้นไปมองครับ จอห์นพบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง จอห์นบอกว่าชุดของเธอถูกประดับไปด้วยเพชร และเธอก็สวมอะไรสักอย่างแหลมๆอยู่บนหัว ผู้หญิงคนนั้นทำท่ารำอยู่บริเวณเหนือหัวของจอห์น ตอนนั้นด้วยความไม่กลัวหรือว่าจอห์นไม่รู้นะครับ จอห์นคิดว่าชาวบ้านแถวนี้น่าจะมีการจัดแสดงโชว์ให้ดูหรือเปล่า จอห์นได้แต่มองครับ มองผู้หญิงคนนั้นไปเรื่อยๆหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเดินวนรอบมุ้งที่จอห์นนอนอยู่ คือเดินไปด้วยแล้วก็รำไปด้วย ตอนนั้นจอห์นคิดว่าถ้าเกิดจะให้นอนดูต่อไปมันก็คงจะดูแปลกๆก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นนั่ง แล้วก็ดูผู้หญิงคนนั้นเดินรำไปเรื่อยๆวนรอบมุ้ง ตลอดการรำอยู่นั้นจอห์นบอกว่าผู้หญิงคนนั้นรำได้สวยมากครับและหน้าตาของเธอก็สวยมากเช่นเดียวกัน หลังจากที่รำรอบมุ้งครบสามรอบเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงคนนั้นไปหยุดที่ปลายเท้าของจอห์น นั่งลงแล้วก็ก้มลงไหว้ พอไหว้เสร็จก็ลุกขึ้นยืนครับยิ้มให้จอห์นแล้วก็เดินออกไปหายเข้าไปในเสา ตอนนั้นจอห์นก็รู้สึกตกใจนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็คิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดหรือเปล่า เพราะว่าเสาต้นที่ผู้หญิงคนนั้นเดินหายเข้าไป มันอยู่ติดกับบันไดทางลงบ้านพอดีครับ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเดินลงไปที่ชั้นล่างแล้วก็ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังคาใจอยู่ เพราะว่าคิดว่าตัวเองก็เห็นกับตาเหมือนกัน ว่าผู้หญิงคนนั้นเดินหายเข้าไปในเสาจริงๆ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรต่อครับ แล้วก็เข้านอนคืนนั้นตามปกติ จอห์นมารู้สึกตัวอีกทีในช่วงเวลาเช้ามืด เพราะว่าเจ้าของบ้านมาเรียกจอห์นครับ โดยในตอนเช้าของที่นี่มีกิจกรรมตามวิถีของชาวบ้าน เช่นการใส่บาตรหรือเดินดูตลาดในยามเช้า ตัวจอห์นเองก็เลยเดินลงมาตามเสียงเรียกนั้น แล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมในตอนเช้าตามปกติครับ ใส่บาตรดื่มกาแฟแล้วก็หาอะไรกินในตอนเช้า วันนั้นทั้งวันจอห์นก็ยังอยู่ในสถานที่เที่ยวแห่งนี้ครับ เดินถ่ายรูป ชมตลาด จนเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็น จอห์นบอกว่าตอนแรกเนี่ยกะว่าจะค้างที่นี่แค่คืนเดียวครับ แต่หลังจากที่เวลาล่วงเลยมาในช่วงเย็น ทำให้จอห์นคิดแล้วก็ตัดสินใจที่จะนอนค้างที่นี่อีกสักหนึ่งคืน แต่ในวันนั้นตัวจอห์นเองก็ไม่ได้ถามอะไรกับเจ้าของบ้านนะครับ ว่าเมื่อคืนสิ่งที่ตัวเองเจอคืออะไรกันแน่ คืนนี้จอห์นก็เดินขึ้นไปนอนที่ชั้นสองตามปกติเลยครับ ระหว่างนั้นจอห์นก็นอนเล่นอยู่บนเตียงโดยที่ยังไม่ได้หลับ หยิบกล้องขึ้นมาเพื่อเช็คภาพถ่ายที่ตัวเองถ่ายในวันนี้ หลังจากนั้นไม่นานเสียงเดิมก็ได้กลับมาครับ จอห์นเงยหน้าขึ้นไปดูก็พบกับผู้หญิงคนเดิมมายืนอยู่ตรงบริเวณหัวนอนอีกครั้ง เหมือนเช่นเมื่อวานครับ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มต้นลำ จอห์นตั้งใจว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนแล้ว คืนนี้จะเอากล้องถ่ายรูปที่ตัวเองมีเนี่ยถ่ายผู้หญิงคนนี้เพื่อเก็บภาพไว้ให้ได้ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติเหมือนเช่นเมื่อคืนเลยครับ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆรำอยู่บริเวณเหนือหัว และค่อยๆเดินรำวนรอบจอนไปเรื่อยๆจนครบสามรอบ หลังจากรำจนเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นได้มานั่งคุกเข่าที่ปลายเท้าจอนเหมือนเดิม ตอนนั้นจอนก็ยังใช้กล้องถ่ายรูปนะครับ ถ่ายเก็บภาพไว้ทั้งหมด หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นก้มลงไหว้ คราวนี้จอนต้องตกใจอย่างสุดขีดครับ เพราะในระหว่างที่ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมา ปรากฏว่าศีรษะของผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่เดิมครับ ขึ้นมาเฉพาะคอเปล่าๆ ศีรษะของผู้หญิงคนนั้นก็ร่วงหล่นลงสู่พื้น จอนตกใจมากครับ ทำอะไรไม่ถูก โยนกล้องทิ้งแล้วก็วิ่งลงไปที่ชั้นล่างทันที ตอนนั้นไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เป็นมายากลหรือว่าตัวเองกำลังเจอผีจริงๆ หลังจากที่วิ่งลงมาก็พบว่าร้านกาแฟที่ชั้นล่างปิดไปแล้ว และไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับ จอเลยตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นวิ่งไปตามทางเรื่อยๆ หลังจากที่วิ่งมาสักระยะหนึ่งก็พบเข้ากับคนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่สะพานครับ กำลังนั่งทำอะไรอยู่สักอย่าง จอห์นเลยวิ่งเข้าไปและก็เล่าเรื่องราวที่ตัวเองเพิ่งเจอเมื่อกี้ให้กับคนกลุ่มนี้ฟัง โดยรายละเอียดเนี่ยคล้ายๆกับว่าได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งใส่อะไรสักอย่างบนหัวแหลมๆ ตัวเนี่ยประดับด้วยเพชรกำลังรำอยู่ที่ชั้นบนของบ้าน จอห์นอธิบายลักษณะเรื่องที่เจอเนี่ยให้คนกลุ่มนั้นฟังอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ คนกลุ่มนั้นที่นั่งอยู่บริเวณสะพานก็บอกจอห์นนะครับว่าตัวจอห์นเนี่ยน่าจะเจอผีนางรำเข้าให้แล้วล่ะ ตอนนั้นจอห์นกลัวมาก พยายามตั้งสติ หลังจากที่ตั้งสติได้ จอห์นก็เลยเดินหาที่พักในคืนนี้ เช้าวันต่อมา จอห์นกลับมาที่พักเดิมอีกครั้งครับ แล้วก็พบเข้ากับเจ้าของบ้าน เล่าเรื่องต่างๆที่เจอให้กับเจ้าของบ้านได้ฟัง เจ้าของบ้านเนี่ยบอกจอห์นว่าเห็นเป็นฝรั่งไม่น่าจะเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่กลัวก็เลยให้พักที่นี่ เพราะว่าที่ชั้นสองมีเสาตกน้ำมันอยู่ คนแถวนี้เขาเชื่อกันว่ามีนางรำอยู่ข้างบนนั้น ตัวเจ้าของบ้านเองไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาพักนานแล้วนะครับ แต่พอเจอจอห์นคิดว่าเป็นฝรั่ง คิดว่าอาจจะไม่กลัว อาจจะไม่เชื่อ ก็เลยเปิดให้เข้าพักที่นี่ เมื่อจอห์นเอารูปที่อยู่ในกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายไว้เมื่อคืน เอากลับมาเช็คดูอีกรอบ พบว่าภาพถ่ายที่ออกมาไม่ติดอะไรเลยครับ ติดเพียงแค่มุ้ง เพราะว่าจอห์นเนี่ยถ่ายผ่านมุ้ง เห็นแค่มุ้งอย่างเดียว ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นซึ่งนั่งอยู่นอกมุ้ง และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่จอห์นได้เจอกับเรื่องราวลี้ลับในประเทศไทย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ฟังเรื่องนี้จบแล้ว สนุกและก็หลอนไปพร้อมๆกัน หลังจากเพื่อนๆฟังจบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องแนวไหน อยากฟังเรื่องประมาณไหน คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย เอาไว้ผมจะหาเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ